ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ จุมจับสัมผัสนะครับ ชื่ออาจจะกวนตีนหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิวเกมนะครับ Masked Rider Ryuki หลายคนคงรู้จักแน่นอนครับ ไอ้ที่ใส่การ์ดแล้วกระโดดเข้ากระจก ไปใครไม่รู้จักก็ แสดงว่าแบบ แม่งไม่เต็มแล้วแหละ ทุกเกม เอ้ยไม่ใช่ เห็นหนังเรื่องนี้ตอนเด็กใครๆก็ต้องเคยดูแล้วเกมด้วย ไอ้เกมนี้ก็ประมาณ 5 หรือ 6 หรือ 7 ปีแล้วนี่แหละ แต่วันนี้มันมาในเวอร์ชั่นคอมพิวเตอร์นะครับ ผมได้มาจากเว็บอะไรไม่รู้จำไม่ได้ โมชิอะไรนี่แหละ ยังไงเดี๋ยวเรา มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ก็ คลิกกันเลย เดี๋ยวติดตั้งค่อยสอนทีหลัง กด enter แม่งไปเนี่ย กด enter ไปนะครับ ก็กดไป ไอ้นี่ก็คือ เมนูโหลด save กับ save นะครับ เราเลือกกันได้เลย มันมีช่องอยู่เนี่ย เราก็เลือกไปเลยเนี่ย อันนี้ก็ไปสืบหมดเองแล้วกันผมไม่ขอบอก ไม่ใช่หรอกขี้เกียจบอกครับ กด enter ไปนะครับ กด enter ไปอีก เดี๋ยวเราจะมามั่วแบบเต็มที่นะครับ เพราะผมก็ไม่ได้เข้ามาเล่นนานละ กด enter ไปเลื่อนซ้ายขวา แล้วกด enter ไป รู้สึกไอ้นี่มันเป็นเมนูอะไรวะอย่าไปสนใจมัน กดอันนี้ไป เราก็มาดูนะครับ จะบอกกันเลยนะครับ ไอตัวที่เราเลือกไม่ได้นะครับ อย่างเช่นไองูในโอจา หรือว่าไอหงส์แล้วก็ไอมังกรดำไอเสืออะไรเนี่ยกิ้งก่านรกแล้วก็ โหหลายอย่างอ่ะ มันจะมีเพิ่มมากกว่านี้นะครับ มันขยับลงมาข้างล่างได้อีกเนี่ย มันขยับลงมาอีกจากช่องแถวนี้เนี่ย มันจะมีอีกเยอะ เราก็มาเลือกกันเลย ก็ถ้าเป็นผมก็จะเล่น ไนท์นะครับ เพราะว่า มันโจมตีช้า แต่ว่ามันแบบโจมตีแบบแรงสุดยอดอ่ะ กดตัวอะไรวะ กด X กด S นะครับ แล้วกด Enter เอ้ย ไม่ใช่ กดอะไรวะ อ้าวเฮีย เอาเดี๋ยวเอาใหม่นะครับ ผมก็ลืมเหมือนกัน <coughs> ก็กดไปนะครับ เลือกก่อนซ้ายขวา ตามลูกศรคีย์บอร์ดเลย ไอ้เหี้ยอะไรวะ กด กด S กด S แล้วก็ S อีกทีนึงนะครับ S S อะตัว S นะครับ S S เซ็กอะครับ <coughs>
仮面ライダーだから
เข้าไปเลยเด้อ step one
というわけだ。
กด enter ไป เราก็มากันเลย เปลี่ยนการ์ดกับตัวอะไรวะ เฮ้ย stop ก่อน แม่งมาฟันกูแล้ว ใช้การ์ดกับตัวเองนะครับ เอาไอ้เหี้ย ตัวเปลี่ยนการ์ดนะครับก็กด shift นะครับเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยน ใช้การ์ดกดตัว X นะครับตัว X นะครับ ส่วนฟันก็กดตัว Z นะครับ Z กับ S นะครับ ผมใช้การ์ด อุ้ย ใช้เกาะ ไอ้เหี้ยเอ้ย อุ้ย กดเรา stop ก่อนนะครับเดี๋ยวแม่งทีเผลออ่ะเราก็จะเห็นนะครับ ไอแสงกระพริบตรงการ์ดเนี่ยมันคือเราใช้ท่าไม้ตายได้นะครับแต่ถ้าเกิดขึ้นเหมือนไอสีชมพูเนี่ย แบบไม่มีแสงกระพริบก็คือยังใช้ท่าไม้ตายไม่ได้นะครับก็ ถ้าเกิดใช้ท่าไม้ตายก็กด X ตามปกติครับเหมือนใช้การ์ดทั่วไปนะครับ มาแล้ว เรียบร้อยนะครับ
たとえどんなライダーが現れ
กด Enter นี่คือเมนูอย่างนี้นะครับเนี่ยเอาไอ้เหี้ยเนี่ยนะครับมันเป็นอย่างนี้นะครับ อันแรกก็คืออะไรไม่รู้นะครับอันแรกคือเล่นต่ออันที่สองก็คืออะไรวะ เฮ้ยอันแรกคือ เฮ้ยอันแรก คือเล่นต่อนะครับ อันที่สองคือ อะไรวะเนี่ย เอาเป็นว่าไปลองกันเองดีกว่าครับผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง สำหรับวันนี้ก็ มีแค่นี้แหละครับที่จะมาสอนเพื่อนๆนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับอีกทีนะกระซิบหน่อยกระซิบหน่อยผมชื่อจุมจับสัมผัสนะครับไปแล้วครับ